โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะในเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War นะฮะสงครามเตียงนะครับผม โอเค มาวันนี้มาเล่นเป็นทีม 4v4 นะฮะซึ่งไม่รู้จะหัวร้อนอีกหรือเปล่านะแพ้รัวๆเลยฮะเล่นทีม ผมนี่เหมาะจะกับโซโล่ซะมากกว่านะเพราะว่า ทีมเวิร์กนี่ไม่ค่อยจะมีนะ <laughs> ทีมเวิร์กนี่ไม่ค่อยจะมีอยู่ในสีแดงนะฮะให้เอาเราให้บ้างฮะเขาให้มาให้กลับไม่โกงฮะเอาให้หมดฮะ โอเค เอาให้เรียบร้อยฮะ ให้ทุกคนครับโอเค12อันแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะเป็นชุดเกราะอันนี้แล้วก็ จะทำดาบนะฮะดาบหิน จากนั้นก็เอาบล็อกมาเยอะๆเลย โอเค แล้วผมก็จะฟาร์มต่ออีกนิดนึงแล้วก็ทำ shears นะฮะ โอเค shears หรือกรรไกรนะฮะกรรไกรตัดเล็บเฮ้ยกรรไกร <laughs> ตัดเล็บอีกแล้วนะ โอเคยังไม่มีใครกันเตียงนะฮะฉะนั้นผมมีทองผมจะกันเตียงให้ทีมนะฮะ โอเค เพื่อนเพื่อนโอ้โห ไม่มีการกันอะไรทั้งนั้นฮะทีมเราฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคปึ๊บด้านบนหน่อยปึ๊บ แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างโอ้เหมือนจะไม่พอแฮะ ทอง generate ยัง โอเคทองมาแล้วฮะผมจะกันเตียงต่อ คราวนี้ผมจะเอาเตียงให้แน่นๆเลยนะโอเคเหมือนมีใครมาหรือเปล่าฮะต้องคอยจับตาดูด้วยครับผม ไม่งั้นมันไม่ได้เลยฮะ โอเค เอาวางผิด ปึ๊บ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  แล้วก็วางด้านข้าง แล้วก็ไปวางด้านข้างนู้นบ้าง โอเค ปึ๊บแล้วผมก็จะเอานี่กัน ผมไม่รู้ผมกันเตียงแน่นหรือเปล่านะแต่ผมก็ว่าก็ ค่อนข้างน่าจะ work นะฮะ ไม้เนี่ยยกเว้นตอนที่ late game นะฮะมันจะมีคนที่แบบว่ามีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าขวานเพชรนะฮะ ซึ่งแบบว่าเพชรกันหยัดกันเลยทีเดียวไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ย ตกใจเหมือนของมันถูกดูดมาเข้าตัวหรือเปล่าเมื่อกี้งง โอเคผมบิ้วเตียง ค่อนข้างประมาณนึงแล้วนะครับแต่ผมจะไปเอาเหล็กเพิ่มนะแล้วก็ ต่อบล็อกนะฮะตอนนี้เพื่อนเราต่อบล็อกไว้ให้แล้วหรือเปล่าไม่รู้ฮะโอเค ผมจะเก็บบล็อกส่วนเกินไป แล้วก็ shears ต้องติดตัวไว้แล้วก็ เอาเหล็กเก็บเหล็กไปฮะแล้วจากนั้นเราจะไปลุยกันฮะฝั่งนี้มีคนต่อหรือยังผมจะต่อไปฝั่งนี้ก่อนนะ เพราะว่าเหมือนสีเหลืองมันจะเหิมเกริมครับผมมันไม่ได้เลยฮะ การที่สีเหลืองมันจะเหิมเกริม โอเคฉะนั้นผมขอจัดดาบไว้สล็อตหนึ่งก่อนนะฮะ แบบ slot machine ไม่ใช่เลย <laughs> คนละสล็อต โอเคเราจะเป็นสล็อตที่ตัวเดินช้านะฮะแล้วก็คนละสล็อตเหมือนกัน เฮ้ยแม่งออกหรือว่ามีคนออกไป2คนฮะ หรือว่าทีมเรา hack เหรอ มันถึงออกกันระนาวอย่างนั้น Disconnect ไป2ฮะ ทีมเราแฮกเหรอ บ้าน่ะเนี่ยไอฮาม่าเนี่ย จริงเปล่า แต่ผมว่าแฮกใน Hypixel นี่ โอ้โห ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะดีนะฮะ โอเค จะลองไปสีเหลืองดูนะ โอ้โห เหมือนมันจะกลับฐานฮะ ฉะนั้นเราไม่ควรลองฮะ โอเค มาแล้วฮะ1คน โอเค ไป โอเค จะลองไปดูแล้วกันนะฮะ โอ้ล่วง โอ้โห เซ็งเลย ไม่น่าเลย เอ้ย แต่เหมือนเมื่อกี้ทำไมผมหน้าจอมันยึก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 ยังไงก็ไม่รู้ฮะ เหมือนจะแหลกนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เราได้ดาบเหล็กเลยฮะ นับว่าดีครับ โอเค โอเค แล้วผมจะต้องทำ ลูกไฟ แล้วก็บล็อกนะฮะ ผมจะไปบุกสีเหลืองให้ได้ก่อนครับ โอเค มันมาหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ถามแค่นั้น ถามใจเธอดูฮะ มันมาหรือเปล่า ผมเหมือนมันจะมาตัดทางนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับผม โอ้ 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 <laughs> เอามันล่วงด้วย <laughs> ว่าจะไปขุดบล็อกที่มันอยู่ใต้เท้ามันน่ะ โอ้ย go for yellow อ่ะ เพื่อนเราเอาจริงครับ เพื่อนเราเขาคนจริงฮะ โอเคใช่ โอ้ เมื่อกี้ผมเสียดาบเหล็กเลยฮะ โอ้ เซ็ง ผมนี่ใจร้อนนะ เป็นคนที่ใจร้อนอยู่พอสมควรเลยครับ ถ้า <laughs> เหมือนผมจะใจเย็นนะ แต่จริงๆผมเป็นคนที่ใจร้อนมากฮะ คนที่ขี้หัวร้อนด้วยฮะ แค่ใจร้อนอย่างเดียว โอเค เฮ้ย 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 อย่าให้มันทุบ โอเค โอ้โห เกือบ ดีนะผมมีไม้ไง บิวสามารถบิวได้ ผมจะไปเอา เอ้ย สีน้ำเงินมาครับ สีน้ำเงินมา เราอย่าเพิ่งทิ้งฐานนะ ตบมันเพื่อน ตบมัน เอ้ย ไม่ให้ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป เนี่ยทำไมผมวิ่งแล้วมันยึกยืออะ ไม่ให้หรอกฮะ ไม่ให้หรอก จังหวะนี้ครับ ไม่ได้หรอกฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพชรทางด้านข้างที่สีเหลืองมันตัดนะฮะ มันตัดทางเรา โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บของไว้ให้ทีมก่อนนะฮะ เก็บไว้ใน Ender Chest ปลอดภัยสุดครับ แล้วก็ตอนนี้เราไม่มี diamond เลยนะ ผมจะเก็บ diamond ไว้ก่อน แล้วก็ผมว่าจะไปบุก ลองไปบุกสีเหลืองดูดีกว่านะครับ แต่ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา โอ้ เหมือนมันจะตัดทางเราไปค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้ สีเหลืองเริ่มบุกแล้วครับ โอเค ปึ๊บ พอไหมเนี่ย โอ้โห ปึ๊บ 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 ถึงปะวะ ฮึบ โอเค เอา drop ไหมเหมือนผมจะค่อนข้าง lag นะฮะ โอเค เหมือนเพื่อนเราจะไปบุกสีเหลืองแล้วครับ เอ้า เหมือนสีเหลืองจะแตกไปแล้วนะฮะ อ๋อสีเหลืองถูกทำลายแล้วโอเคฉะนั้นผมจะฟาร์มตรงสีเหลืองแล้วกัน โอเค คราวนี้ก็ฟาร์มสบายเลยฮะ โอเคผมขอแลกดาบหน่อยนะให้ดาบที่มันดีขึ้น แล้วก็จะเก็บดาบหินเอาไว้แล้วก็ดาบนี้มาแทนจากนั้นนะครับผมจะไปบุกสีอะไรต่อดีผมว่า สีน้ำเงินตอนนี้มันไม่มี gravity นะครับทำให้เราไม่สามารถทำลายบล็อกปริมาณมาก gravity ก็คือไอ้บล็อกอันนั้นของ Hypixel ที่มันไม่ใช่ Hypixel ของกอมแมทนะฮะที่มันดูดบล็อกทุกอย่างฮะ เข้ามาในตัวมันตัวเดียวฮะมันเป็นเรียกว่า gravity นะฮะโอเคฉะนั้นเราจะไปฟาร์มทองฝั่งนี้ได้ฮะเอ้ยฟาร์มเพชรนะฮะ ผมยังไม่ได้ kill เลยเอ้ยได้ไปแล้ว โอเคอย่าน้อยใจไป โอเคตรงนี้โอเคผมจะอัพชุดเกราะเป็น protect นะฮะ protect ที่เป็นไอ้นี่เป็นแป้งเย็นหรือเปล่านั่นมันก็ protect เหมือนกันนี่หว่า โอเค โอเคจากนั้นผมจะ item shop ไม่ เราจะส่งของไปให้เพื่อนนะ อ๋อเหมือนเพื่อนจะทำชุดเกราะ protect แล้วนะ โอ้ลืมดูเลยฮะอ๋อนี่ protect แล้วโอเคนั้นไม่เป็นไร ฉะนั้นผมจะเก็บโอ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน มันจะหันหลังกลับมาหรือเปล่า มันจะหันหลังกลับมาหรือเปล่า โอเคเราจะร่วมกันบุกกับสีน้ำเงินนะโอ้เหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god เสียของอีกแล้วใช้ดาบหินพอแล้วคราวนี้ เปลืองนะเนี่ยเปลืองนะเนี่ย โอเคผมจะไปฟาร์มเพชรก่อนแล้วกันให้ทีมนะฮะ โอเค for team อ่ะอุ้ยมีคนฟาร์มอยู่ตรงนู้นนะฮะ ฉันเนี่ยผมจะไปกลางดีกว่าเนาะไปยึดกลางไว้โอ้ผมเสียทองไป8ก้อนเลยว่ะคุณผู้ชมเสียใจอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับเกมมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ชะตากรรมเป็นยถากรรมฮะ โอ้มันสีน้ำเงินนี่จะของจริงเลยนะฮะ โอเคผมจะไปเก็บคิวหน่อยแล้วกัน โอเค จะลองไปลองบุกดูนะฮะ โอ้โหไม่ไหวว่ะ แม่งเอ้ยแม่ง ของไม่มี โอ้โหมึงเก็บคิวเลยอะ อ๋อแล้วผมไปวางคืนอีก ขอโทษ โอ้ย โอเค โอเค ประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย ว้าย โอ้ ผมว่าผมไม่มีขวานนะถ้าผมมีขวานผมบุกได้นะน่ะ โอ้โห ไม่ได้เลยฮะ เซ็งเลยอะ โอเคอันนี้มันมี2อันเนาะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอีกสักอันนึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำดาบ sharpness กันนะครับโอเคดาบ sharp เอ้ยดาบ sharp ก็ทำแล้ว อ่ะ protect 2แล้วกันผมไม่ค่อยดูเลยว่าใครทำอะไรไปแล้ว โอเค ฉะนั้นนะครับผมจะทำ สิ่งเล็กๆที่ไม่ใช่ดาบเหล็กนะแต่ว่าผมจะทำ ขวานนะฮะ แล้วก็ผมจะทำดาบหินนะครับเพราะว่าดาบหินก็น่าจะเพียงพอแล้ว จากนั้นนะครับผมจะทำ บล็อกนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมแพ้เนี่ยเพราะผมไม่มีบล็อกแล้วก็ ทำอะไรต่อผมจะทำไอที่ยิงนะฮะโอเคได้อันเดียวก็ไม่เป็นไร แล้วผมจะเก็บทองไว้ให้เพื่อนนะฮะ โอเค ไปกันเลยครับผมจะไปบุกสีน้ำเงินให้ได้ครับ โอเคผมลืมไปว่าผมเอาเชียร์ไปด้วยนะเนี่ยงั้นน่าจะตัดขนแกะได้สบายอยู่ โอเคเหมือนเพื่อนเราจะมาด้วยนะฮะ โอ้จะตายจะตาย โอ้โอ้เดี๋ยวจะตาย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 ไม่เอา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 ไม่อยากเสียของไปไม่อยากเสียของไปไม่อยากไม่อยาก เดี๋ยวจะตายเอา รีเลือดก่อนรีเลือดก่อน เดี๋ยวเราเอาลูกไฟมาดีกว่า อุ้ยมันจะโดนเพื่อนเราเนี่ย ฆ่าเพื่อนเรา <laughs> มันฆ่าเพื่อนเราโอเคมีเพื่อนเรายึดกลางอยู่ฮะ จัดว่าดีเลยครับ โอเคแต่ว่าสีเขียวนี่ ผมว่าถ้าเราไปบุกได้ผมว่าเราบุกได้เว้ย ฐานมันแค่นั้นเองเพราะว่าเราบุกได้ ต้องไปทางสีอะไรต้องไปทางสีเหลืองนะ ผมจะไปฟาร์มเอาแอปเปิลทองก่อนฮะสีเหลืองนี่น่าจะยังไม่มีคนไปฟาร์มนะ โอเค บางตอนที่ผมบวกเนี่ยผมอาจจะเงียบๆนะครับก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่าเขาเรียกว่ามันต้องมีสมาธิ เข้าใจไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย แพ้ได้ยังไงวะ โหมัน combo ใส่ผมอะ โอ้แม่เจ้า แล้วตอนนั้นผมไปแล้วไม่เห็นด้วย <laughs> ผมไปแล้วไม่เห็นด้วยนะ โอ้ my god damn damn มากครับผม โอ้โหเสียขวานไปเลยอะ เซ็งฮะ โหสีเขียวเมื่อกี้โหดมากมันดาบเหล็กด้วยคุณผู้ชมโอ้มันสีแดงเราจะกำลังจะตายฮะโอ้แต่รอดครับอุ้ยไม่รอดแล้วฮะ โอเคผมว่าผมได้ขวานละ ผมจะเอาขวานก่อนน่ะ หรือ ยังไงดีวะ ผมว่าผมอยากได้ขวานก่อน โอเคแล้วก็ ผมอยากได้ลูกไฟว่ะ ลูกไฟนี้มันสุดยอดมากเลยคุณผู้ชม แต่สีเขียวฐานมันไม่แน่นเลยนะน่ะโอ้ถ้ามันผมมี gravity นะฐานในนั้นพังเจ๊งบงไปละ เฮ้ยแต่ดีเซิร์ฟนี้มันไม่มี โถเอ้ย จริงแล้วผมกระโดดผมทำยากระโดดดีกว่าวะคุณผู้ชม แล้วก็กระโดดไปปื้มแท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 มไปเลยนะโอเคผมจะทำยากระโดดแล้วก็ยา speed นะแต่ว่าผมจะฆ่าสีน้ำเงินตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เลยฮะ แต่เหมือนมันจะไม่อยู่ให้เราฆ่านะฮะ โอ้แต่มันวิ่งฟาร์มว่ะคุณผู้ชม ฮึบฮึบ โหแม่งวิ่งฟาร์มเลยว่ะแม่งวิ่งฟาร์ม ฆ่ามันเพื่อน โอ้ไม่ตกด้วย เข้มจะไปแคมป์สีเหลืองก่อนนะฮะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีสีเขียวเฝ้าอยู่หรือเปล่าผมไม่อาจทราบได้นะฮะ โอเคเฮ้ยเกือบตกโอเค เฮ้ยเมื่อกี้เราแพ้ได้ยังไงเราสาเริ่มตีมันก่อนอะ รู้สึกเครียดกับตัวเองฮะ จะไม่แพ้ละ โอเค จะไม่แพ้แล้วฮะบอกเลยผมเอาจริง คอมโบใส่มัน โอเคโอ้โหเกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว เข้มขอเอ้ยอย่าเพิ่ง มาไหมมาไหม โอเค มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาแล้วนะฮะ โอเคผมฆ่าพวกมันไม่ค่อยได้อะไรมาเพิ่มเลยนะ โอเคผมจะเอายา speed ฮะ speed potion แล้วก็ jump boost potion แล้วก็ผมจะเก็บของไปก่อน อันนี้โอเค แล้วก็ผมจะต้องแลกบล็อกแล้วเนี่ย โอเค มาไหม ไม่ใช่แลกบล็อกมันแลกตรงนี้ เริ่มตื่นเต้นฮะ โอเคแล้วก็ ปึ๊บ โอเคผมจะแลก <laughs> ลูกไฟไปเยอะๆหน่อยนะฮะ ลูกไฟ โอเค5ลูกโอ้ยมาละ โหไม่ตายฮะไม่ตาย โอเค ไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะเอามันตายเฉยเลยน่าจะวิ่งตกเองนะฮะ โอเคฉะนั้น เก็บของละ หมายละ มันจะมาคอมโบใส่ผมหรือไง โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคจากนั้นผมจะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะเอา ยา speed ก่อนเลยฮะ โอเคไป ไปฮะ ยา speed ก่อนเลย speed 45 วิครับโอเค จากนั้นผมจะ jump boost ฮะ โอ้โหชิบหาย โอเค โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้โหมันเอามาว่ะคุณผู้ชม โอ้ โอ้ของเราอุตส่าห์ฟูแล้วอะ มันอ้อมมาอุ้ยมีคนมีธนูให้ด้วย มันอ้อมมา โอ้โหเซ็งว่ะเซ็ง อุตส่าห์ไปฟัง โอ้แต่ว่าผมไม่นึกว่ามันจะตัดทางไง ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า ฐานเรานี่ค่อนข้างแน่นนะคะผมใครสร้างก็ไม่รู้นะน่าจะดีเหลือเกิน <laughs> โอเค แต่ว่าผมจะต้องใช้ขวานนะเพราะว่าไอทีมนั้นมันใช้ไม้นะฮะโอเค ต้องใช้ขวานอะโอเคตอนนี้ทองผมมี11แล้วนะ ขอ one gold ได้ไหมเพื่อน one go go one go ไอ้หนู one go หน่อย one go โอ้ยเหมือนมีโอ้ไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่ต้องละโอเค ผมว่าคราวนี้เราไปกับเพื่อนดีกว่าอุ้ยครั้งนี้ผมตายบ่อยว่ะคุณผู้ชม ผมเล่นไม่ play safe เลยผมไม่ play safe เลย โอเค โอเคเพื่อนเราไปตรงไหนแล้วอะ โอ้เพื่อนเราจะไปสีนั้นนะฮะ โอเค ซึ่งโอ้มีเพื่อนเราได้ชุดเพชรแล้วนั่นน่ะ โอ้โหคนจริงว่ะ เราไปเลยดีไหม ไปเลยดีไหมโอ้ไม่ดีว่ะคุณผู้ชม ไม่ดีแน่ๆฮะ กลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อน เฮ้ยแต่ผมอยากไปมากเลยว่ะ แต่ว่าไม่มันอันตรายฮะ ผมว่าเราต้องมีจัมบูทไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นแต่อย่าไปกลัวฮะอย่าไปกลัวฮะ โอ้ โอ้ แม่งตายโคตรบ่อยอ่ะคุณผู้ชม เอ๋ย ตายโคตรบ่อยอ่ะ ดาบหินผมก็อยู่ไปเนี่ย ไม่อยู่แล้วฮะ โอ้โหตานั้นของเราฟูแต่ผมว่า ผมไม่น่าไปบุกสีนั้นตอนนั้นเลยว่ะแต่ว่าไม่งั้นเกมมันจะไม่จบอ่ะผมเลยอยากรีบจบไง คืออ่อนให้คืออยากรีบจบเฉยๆ ถ้าไม่อยากรีบจบนี่ไม่ทำหรอก คืออยากรีบจบไง คืออยากรีบจบไง คืออยากรีบจบ แค่นั้นแหละ ผมไม่มองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ทำอะไรอยู่เนี่ย คุณผู้ชมผมมองไม่เห็นคุณผู้ชมชิบหายที่นี่ที่ไหน โอ้โหแม่งมืดมากอะ อ๋อเจอแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรมืด เป็นคนมืดอ่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ที่ไหนเนี่ยตอนนั้นสีแดงใช่ไหมโอเค จะลองขุดไปดูฮะ โอ้โหกูสามืดตั้งนาน โอ้โหแล้วดูมันทำดิโหแม่งน้ำตกเลยคุณผู้ชม ฆ่ามันฆ่ามัน โอเค มันหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว เพื่อนเรายิงเลยวะ อ๋อเห็นละ โอเค สีน้ำเงินเคลียร์ครับ โอ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ เหลืออีกสองน่าจะอยู่ข้างบน โหคุณผู้ชมตอนแรกแม่งมืดมาก <laughs> แม่งขึ้นไปมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ โอ้โหแม่งเอ๋ย อย่าดีกว่าเพื่อน โดนตัวเองด้วยโดนตัวเองอีกต่างหาก หนึ่งตัว สองตัวเก็บหมดทีมเขาเรียกว่าของพอมาแล้วมันของจริงครับ ตอนแรกแค่อ่อนให้ ของจริง คนนี้คนที่ชื่อเซนเนี่ยมันของจริง channel นี้ channel อะไรอ่ะ Sensekungza รู้จักปะล่ะ <laughs> มันบอกไม่รู้จักเว้ย เหลือสีเขียวแล้วสีเขียวมันเหิมเกริม โอเคผมได้ทองมา45โอ้ my god damn โอ้ ได้ทองมา45คุณผู้ชมโอ้ iron golem 2ตัวทีมเราจะแน่นไปไหน ผมได้ทองมา45ผมน่าจะแบบว่า overpower มากคุณผู้ชม Ender Pearl ไม่ต้องใช้ Emerald อีกเอานี่ก่อนเลย ผม buff ตัวเองก่อนเลยแล้วก็ ดาบก่อนเลย แล้วก็อุปกรณ์ฮะ ผมว่ามันอาจจะมี obsidian เว้ยฉะนั้นผมจะเอาไปโอเคแล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้เลขหนึ่งแล้วก็ผมจะเอาไอ้นี่ไปด้วย ที่บึ้ม โอเคแล้วก็เก็บไป เก็บไปไปบุก โอ้เหมือนมันจะยึดสีเหลืองอยู่นะเจ้าสีเขียวนี่ หัวหมอฮะมันหัวหมอ หัวหมอมากครับ โอเค โอ้โหผมไปไม่ได้ว่ะ ผมไปทางไหนดีวะ โอ้เหมือนเพื่อนเราจะโอ้โหเริ่มไปแล้วฮะ ผมไม่มีบล็อกครับฉะนั้นเราไปแลกบล็อกก่อนแล้วก็ผมจะ Ender Pearl ไปดีไหม Ender Pearl Strike แล้วก็ไปทุบเตียงบุ้มแบบเท่ๆเท่ๆอย่างนี้ ผมเอาบล็อกก่อนเลยก่อนจะเท่ๆอะไรนะผมเอาบล็อกก่อนเลย บล็อกไม่ได้แลกตรงนี้นะโอเคบล็อกมา แล้วก็ธนูฮะผมว่าจะเป็นสาย support ดีเด่นประจำปี โอเค ธนูไว้สล็อตนี้ อันนี้ไว้สล็อตนี้แล้วกัน แล้วก็ golden โอเค ตอนนี้ full แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะไปตรงกลางก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทางไปอีกทีนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ชุดนะฮะ Help me I'm getting stuck the blue base อ๋อ เขาบอกว่าเขาอยู่ในstuck เขาอยู่ใน blue ทำไมเขาถึงไปอยู่ใน blue ล่ะ โอเค ผมว่าฐานสีเขียวนี่ไม่แน่นหรอก ผมจะลอง Ender Pearl ไปดูนะครับ โอเค Ender Pearl นี่ใช้4 Emerald เนาะ อ่าฮะ แต่ถ้ามันมีIron Golem นี่ก็หนักอยู่นะ โอเค ผมจะลอง Ender Pearl ครับ โอเคEnder Pearl มาสล็อตนี้ ไม่ใช่ สล็อตนี้ โอเคผมว่าจะได้หยิบใช้ได้ง่ายๆครับ อ๋อ เหมือนตอนนี้เราเหลือสีเขียวอย่างเดียวแล้วใช่ไหมเพราะว่าสีน้ำเงินเราจัดการไปแล้ว ส่วนสีเหลืองเราก็จัดการไปแล้วทีมเรานี่โคตรโหดนะโคตรโหดกระโดดฟัน โอเค ผมจะบุกแล้วนะ All base will destroy 5 minutes ครับผม ปิ้วโอ้โห Iron Golem ว่ะ โอ้โห ผมว่าแล้ว แม่งเอ้ย Iron Golem จริงด้วย โอ้โห Iron Golem ว่ะคุณผู้ชม เซ็งฮะเข็มแลกดาบก่อน แลกดาบก่อน แลกดาบ โอเค ตอนนี้นะฮะ แต่เราไม่มีขวานอะไม่เป็นไร ผมว่าเราต้องไปบุกให้ได้อะทำยังไงดีอะผมว่าเราอาจจะต้องใช้แผนต้นตำรับแล้วแหละฮะณจุดนี้ แต่ว่าทางที่จะไปสีเขียวนั้นมันมีตรงนี้มันไปได้ไหม ไปไม่ได้มันตัดทางหมดแล้วครับ ถ้าเราจะ Ender Pearl ไปเนี่ย มันก็ยากครับ เพราะว่ามันมี Iron Golem ฉะนั้นเนี่ย โอ้ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแล้วฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมอะจะทำยังไง ทำไงดีวะ ฮึบ อันนี้กระโดดถึงไหมเนี่ย ฮึบ <laughs> โหตอนนี้ผมตายบ่อยมากฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับผม เราก็ยังไม่ได้อัพตัวเองเข้าไปมากเลยนะเนี่ย ผมได้ fireball มา3อัน แล้วก็ผมจะซื้อดาบให้ตัวเอง โอเค All base will destroy in 5 minutes ผมจะไม่รอถึงตอนนั้นแน่นอนครับผม เพราะเราคนจริงใช่ไหม ฉะนั้นมันมี iron golem ผมจะต้องใช้ ผมจะ Ender Pearl ไป แล้วต้องกินยากระโดด กระโดดขึ้นไปด้านบน จากนั้นจะต้องทุบลงมา ซึ่งมันอาจจะมี obsidian ฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้สิ ฉะนั้นเนี่ยผมจะบุกยังไงดี ผมว่ามันน่าจะ edit obsidian เข้าไปได้ละ หรือเปล่า เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เตียงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันน่าจะใส่ obsidian เข้าไปแล้วฮะ โอเค ซึ่งถ้าผม Ender Pearl เข้าไปเนี่ย ผมจะต้องมี pickaxe 2 pickaxe ใช่ไหม หรือไม่ใช่ ต้องมีอุปกรณ์ 2 อย่างคือ น้ำยากระโดด แล้วก็ไม่ใช่ต้อง 3 อย่างเลยคือน้ำยากระโดด ขวาน แล้วก็ pickaxe เพชร แล้วก็ต้อง status haste 2ฉะนั้นผมจะไปเอา status haste 2ก่อน แล้วเราต้องใช้ emerald ทั้งหมด 5 อัน เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราบุกแล้วว่ะ หรือยังไม่บุก ไม่รู้ฮะ เอ้ย มีคนจะไปเสริมนะครับ แต่ว่าเขายังไม่มีของนะฮะ โอเค อ๋อ น่าจะยังไม่พอสำหรับ pickaxe เพชรนะฮะ แต่ว่า โอ้ ตอนนี้ชุดเรา prot 4แล้วนะไว้ prot 3แล้วนะ เฮ้ย แต่เริ่มพอแล้ว น่าจะพอปะ20นะฮะ โอเค ซึ่งผมจะต้องแลก ที่ผมจะต้องแลกหลักๆเลยต้องเป็นน้ำยาครับ น้ำยากระโดด แล้วก็ Ender Pearl แล้วก็ลูกไฟ แล้วก็ขวาน เฮ้ย Green Base ได้ทอยแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ชนะแล้ว จังหวะนี้ บอกเลยชนะแล้ว ใช่ไหม โอ้ เพื่อนเราโหดมากครับ ตอนนี้เหลือสีเขียว2คนนะฮะ โอ้โห เกมนานมากครับ เกมยาวมาก บอกเลย โอเค แล้วสีเขียวตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้ victory ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมตายบ่อยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งแหละ ยอมรับนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกด like subscribe share เจอกันครับผม อีอีไปแล้ว เจอกันครับผม